สุดช็อกกีตาร์ ศิริพิชญ์เผยเรื่องราวขนลุกอ๋อม อรรคพันธ์มาหา กีตาร์ ศิริพิชญ์เผยสัมผัสได้ว่าอ๋อม อรรคพันธ์มาหาอยากบอกไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว เราคือครอบครัวเดียวกัน บรรยากาศสวดพระอภิธรรมศพอ๋อม อรรคพันธ์คืนสุดท้ายเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ ที่ 28 กันยายนนี้ ซึ่งในวันดังกล่าวมีเพื่อนพี่น้องดาราเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกคืน และหนึ่งในนั้นคือกีตาร์ ศิริพิชญ์ที่เดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมทุกวัน และเธอได้ให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนว่ารู้จักกับอ๋อม อรรคพันธ์มานานแล้ว 10 กว่าปี จากพี่น้องที่สนิทจากการทำงานด้วยกันกลายมาเป็นแม่เป็นพ่อที่รักกันเหมือนครอบครัว อ๋อมจะชอบถามว่ารักเขาไหม เขาเป็นคนแบบนี้ เมื่อคืนคุยกับเอมมี่ แล้วเรียกอ๋อมมาคุย คือคุยกับอ๋อมตลอด ที่วัด ที่บ้าน กลับไปก็คุย นั่งก็คุย เชื่อว่าน้องคงไม่เหงา พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าสัมผัสได้ว่าอ๋อมมาหาเขามาหา วันแรกคุยกับเขาเรียกเขา แต่บอกว่าไม่ต้องมานะ ไม่เป็นไร แต่โดยส่วนตัวสัมผัสได้ว่าเขามาหา